ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้ก็ ขึ้นแบบด่วนแล้วนะครับผม ฟ้าฝนจะตกนะครับ ครับวันนี้เราจะมาขึ้นท้อยนะครับผม นี่ครับลำต้นนี้นะครับ ขึ้นโดยท้อยครับผม นี่ครับ เพราะว่าขึ้นไปแล้วนะครับผม ใช้รองเท้าเล็กรองเท้าปีนต้นไม้ขึ้นครับ ลื่นครับผมขึ้นบ่ไหวนะครับ เพราะว่าลำต้นเปียกน้ำครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตตีท้อยนะครับผมเดี๋ยวก็ไปเจอกันด้านบนนะครับ เพราะว่าใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมตีท้อยครับ ครับผม ครับตอนนี้ก็มาถึงรังแล้วนะครับผม เบ้าน้อยๆครับผมบอกใหญ่นะครับ นี่ครับ บอกใหญ่ครับดูข้างล่างเหมือนใหญ่ครับผม ครับผมเรียบร้อยนะครับ ผลงานได้อยู่นิดหน่อยครับผมทิปเต้าเลยครับ นะครับ น่าจะเป็นต่อที่แกะแล้วนะครับผม ต้นตีมานะครับว่ายมาครับ ครับ ลงครับผม นี่ครับ ตีท้ายขึ้นมาแล้วครับผม รูเล็กจะสูงนะครับ ประมาณเกือบ40ถอยครับผม ครับผมเดี๋ยวไป เจอกันด้านล่างนะครับ ครับดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทุ่งนาครับผม ดูครับ ตอนนี้ก็ กำลังทยอยขนอุปกรณ์กันไปนะครับ นี่ครับลำต้นนี้นะครับ ต้นมะกอกครับผม สูงใหญ่เลยครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เดินไปดูรังนะครับผม เดี๋ยวก็จะเดินไปครับเดี๋ยวก็ จะเอาอุปกรณ์ไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน ใต้ต้นนะครับผม อยากรู้บ่ พอดีว่าเมื่อกี้ก็ได้ตัดกิ่งงงนะครับผมแล้วก็ หลังก็ล่วงไปประมาณ3แผ่นนะครับผมสั้นครับ ตัวนี้ก็เหลือ ที่รังบ่ค่อยเยอะนะครับ วันติดกิ่งนะครับผม ก็เลยรังก็ล่วงแล้วครับ ตัวนี้เหลือนี่นิดหน่อยนะครับผม นะครับทีนี้หนึ่งชั้นครับ โอ้ครับ น่าจะตกลงไปด้านล่างนั่นประมาณ3ชั้นนะครับผม น่าจะบา น่าจะ บาเละนะครับผมน่าจะคงจะดีอยู่ครับ ขับไปลุยนะครับผมร้อนมากครับ นี่ครับผม นะครับผม นะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมครับ ตอนนี้ก็ มาตามสายลังที่3นะครับผม ครับตอนนี้กำลังดูครับ ดูตัวต่อนะครับผม นี่ครับตัวลำไยครับ เก็บผลผลิตมาได้เลยนะครับผม ดูครับตัวต่อบุกลุกครับ กินเสียหายหมดเลยนะครับผม เยอะแยะเลยครับ นี่ครับไปแล้วครับ หันชัดเลยนะครับผมนี่ครับ ไปบ่อยมากครับผมไปแล้วครับ ดูครับตามตูดกันไปเลยครับ เต็มต้นนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผม ไปตามหาลังครับ นี่ครับอันนี้ก็ผลงานนะครับผม2ลังครับ นี่ครับ สวยงามอยู่ครับผมใช้ได้เลยนะครับผม 2ลังครับผม ครับเดี๋ยวเราไป ตามหาลังที่3กันนะครับผม มาแล้วครับผลงานลังที่2ครับผม อันนี้กับลังที่2นะครับผม ตอนขึ้นมาได้ไทยนะครับผมเพราะว่าต้องตัดกิ่งลงมานะครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามเลยครับ สุดยอดครับร้อนมากครับ ครับ สวยงามนะครับ ครับเสียงพัดลมค่อนข้างดังนิดหน่อยนะครับผม ครับเปิดก็ไม่ได้ครับผมร้อนนะครับ ครับเหลืออีกหนึ่งแผ่นครับ ครับเรียบร้อยนะครับ ครับเสร็จภารกิจครับผม สองลังครับวันนี้ครับ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยครับผมอากาศร้อนจัดเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็นะครับผมครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ